สวัสดีค่ะ ยุคนี้เป็นยุคโควิดนะคะ แม่บ้านส่วนใหญ่นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เป็นแม่บ้านนะคะ ก็จะต้องอยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะทำอาหารทานเองกันเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็การไปเดินตลาดหรือว่าการไปช้อปปิ้งด้านนอกบ้านเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ใครที่ช้อปปิ้งออนไลน์ช่วงนี้นะคะแล้วก็สั่งจ๊อปูไปจากทางเพจของเรานะคะ แล้วไม่รู้จะทอดยังไง หรือว่าเปิด YouTube แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็เปิดคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทอดจ๊อปูแบบง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทอดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการทอดยังไงบ้างนะคะ ค่ะก็เริ่มจากการแกะจ๊อปูก่อนนะคะ ถ้าเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ก็พักให้เย็นตัวลงนะคะ หรือว่าถ้าเอาออกมาจากช่องธรรมดานะคะ ก็สามารถทอดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ น้ำแข็งไม่ต้องรอให้เย็นสนิทนะคะเนาะมาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ธรรมดานะคะ ก็ ตัดได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ นี่เขาก็จะมีล็อกเป็นท่อนๆๆอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัดแบบนี้เลย นี่นะคะจ้อเนื้อแน่นๆเลย อันนี้ถ้าแช่ในช่องฟรีซนะคะ จะเก็บได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยนะคะ หรือว่าถ้าเหลือแล้วนะคะ คือถ้าทานมื้อนี้ไม่หมดนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซไว้ได้ต่อนะคะ นี่ สมมุติวันนี้เราทอดไม่หมดใช่ไหมคะ เราก็นี่นะคะ ผูกถุงแบบนี้ นี่ ก็ผูกแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะใส่กล่องก็ได้นะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ได้เลยนะคะ แนะนำให้แช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วถ้าเราจะเอามารับประทานนะคะ ก็เอาออกมา ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตั้งให้น้ำแข็งมันละลายนะคะ เนาะ แบบนี้เลยนะคะ แบบง่ายๆเลย มันสามารถเก็บได้ 1-2 เดือนเลยนะคะ ตัวจ๊อปูตัวนี้นะคะ ค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ สำหรับทอดนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนนะคะ จ๊อปูจะไหม้นะคะ แล้วก็เราเปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่จ๊อปูลงไปได้เลยนะคะ ย้ำนะคะให้ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าไฟแรงเกินไปอะค่ะจ๊อปูของเราก็จะไหม้นะคะแล้วก็ดูไม่น่ารับประทานนะคะ ก็หลังจากจ๊อปูอีกฝั่งหนึ่งเหลืองนะคะ ก็พลิกทอดอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่พลิกแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าใครจะทอดแบบน้ำมันท่วมๆก็ได้นะคะ ให้มันเหลืองแบบนี้นะคะจ๊อปูเราก็จะกรอบแล้วก็น่ารับประทานนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ กรอบน่ารับประทาน อันนี้เป็นจ๊อปูฮาลาลนะคะ มีส่วนผสมของเนื้อไก่แล้วก็เนื้อปูนะคะเนาะเราให้ปูแบบเน้นๆเลยนะคะ เนื้อปูของเรา 80% กันเลยค่ะ ทานแล้วทานจ๊อปูไม่ได้ทานวิญญาณปูกันนะคะแล้วก็เราผ่านเราเขาเรียกว่าโรงงานผลิตของเราอะค่ะ เราผลิตเองก็ควบคุมคุณภาพเองนะคะแล้วก็ผ่านขั้นตอนปลอดภัยแน่นอนค่ะ ค่ะอันนี้ก็จ๊อปูก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งนึงนะคะ เวลาทอดใช้ไฟกลางนะคะ นี่มันก็จะเหลืองน่ารับประทานแบบนี้นะคะ จ๊อปูของเรานะคะ เป็นจ๊อปูฮาลาลนะคะ เราใช้เนื้อปูที่เรารับซื้อเองจากเรือประมงพื้นบ้านนะคะ เราก็มาแกะนะคะ เราก็ขั้นตอนทุกขั้นตอนนะคะ เราทำเองตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ ปรุงวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ส่งไปยังผู้บริโภคโดยตรงนะคะเนาะจากต้นน้ำไปยังปลายน้ำโดยตรงเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะจ๊อปูเหลืองได้ที่แล้ว ก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักพักใส่จานไว้นะคะ วัตถุดิบของเราปูของเรานะคะ เป็นปูจากสุราษฎร์ธานีนะคะเนาะในอ่าวสุราษฎร์ธานีโดยตรงนะคะ เราก็ซื้อจากเรือประมงพื้นบ้านนะคะ แล้วเราก็นำมาต้มแล้วก็แกะเนื้อเองนะคะ แล้วเราก็จัดส่งให้ลูกค้า ก็นี่ก็เป็นจ๊อปูนะคะ ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูน่ารับประทานนะคะ แล้วก็เหลืองอร่ามเลยนะคะ ดูสิคะนี่ ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ แบบ เด็กๆชอบทานนะคะ แบบนี้ทานกับเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ จะทานกับขนมจีน น้ำยาหรือว่าทานเป็นทานเล่นช่วงกลางวันก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเรารับประกันเลยนะคะ เนื้อปูของเราแน่นๆกับกัดคำไหนก็เจอคำนั้นนะคะ แล้วมั่นใจในความสดสะอาด เพราะว่าเป็นปูที่เราแกะเองนะคะ ในโรงแกะที่ได้มาตรฐานนะคะ เราผลิตเองทุกขั้นตอนนะคะ ผลิตเสร็จแล้วก็แพ็คนะคะ แล้วก็ส่งให้ผู้บริโภคโดยตรงเลยค่ะ